กราบสวัสดีทุกคนด้วยครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนเนี่ยไปดูเกม Play to Earn นะครับ เป็นเกมที่รอขาย Pre-sale อยู่นะครับ ซึ่งแอปเนี่ยมีชื่อว่า etuktuk นั่นเองนะครับผมชื่อก็อย่างที่บอกนะครับ ก็เป็นคนไทยอยู่แล้วใช่ปะโอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูแพลตฟอร์มกันก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูเกมเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูแพลตฟอร์มกันก่อนนะครับ พวก roadmap ต่างๆเนี่ยเกี่ยวกับอะไรกันบ้างนะครับสำหรับตัวเหรียญนะครับโทเค็นเนี่ยมีชื่อว่าโทเค็นตุกนั่นเองครับตรงนี้เลยนะครับผมโทเค็นตุกเนี่ยเขาบอกว่านะครับตอนนี้นะปัจจุบันนะก็คือรอขาย Presale อยู่นะครับในช่วงตอนนี้เนี่ย2วันนะครับถ้าเวลาตรงนี้หมดเนี่ยไม่ใช่ว่า Presale จะจบลงนะครับทุกๆ รอบของเวลาตรงนี้เนี่ยที่มันหมดไปนะครับเหรียญนะครับตุกตุกเนี่ยเหรียญตุกโทเค็นเนี่ยจะเพิ่มมูลค่านะครับขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะตรงนี้เลยนะครับให้เราสังเกตตรงนี้ก็ได้นะครับผมถ้าเราจะซื้อเนี่ยเราสามารถซื้อผ่าน BNB ก็ได้ USDT ก็ได้นะครับหรือบัตรเครดิตก็ได้นะครับถ้าเราอยากตัดผ่านเนาะแต่เราเนี่ยจำเป็นต้องเชื่อมต่อนะครับ Wallet โดยใช้ MetaMask ตรงนี้นะครับผมให้เราเลือกเอาเลยว่าเรามี Wallet อะไรนะครับหรือจะเป็น Coinbase ก็ได้นะครับผมตรงนี้นะแล้วก็ถ้าเราอยากซื้อด้วย chain ของ ETH เราก็สามารถซื้อได้นะครับโดยการสลับที่ MetaMask ก็ได้นะครับผมถ้าเราอยากจะซื้อเนาะถ้าสมมุติว่าผมอยากจะซื้อเป็น USDT นะครับ100 USDT นะเดี๋ยวผมพิมพ์เข้าไปนะครับ100 USDT เนี่ยเป็นโทเค็นของตุ๊กเนี่ยอยู่ที่ 3,030 โทเค็นนั่นเองครับถ้าใครอยากจะซื้อเหรียญ Presale ก่อนนะครับทีนี้เราเข้าไปดูรายละเอียดในตัวของโทเค็นนะครับเขาก็จะมีคำว่าตรวจสอบตรงนี้ครับพอเรากดเข้าไปเนี่ยมันก็จะเป็นการตรวจสอบว่าโทเค็นเนี่ยมีจริงหรือเปล่านะครับได้บรรจุใน chain จริงหรือเปล่าก็จะมีโทเค็นนะครับ Contract Address ตรงนี้ และจากนั้นนะครับก็จะเป็น Network ก็คือ BNB Binance Smart Chain หรือ BEP 20 นะครับในส่วนของ chain เนาะเอาละทีนี้เราก็จะเห็นในส่วนของ partner นะครับต่างๆนะที่เลื่อนอยู่ตรงนี้นะครับก็จะมี Coin Codex ด้วยนะครับนี่มี Outlook ด้วยก็มานะครับผมตรงนี้นะนี่ก็จะเป็น partner ของตัวแพลตฟอร์มตุกตุกนั่นเองนะครับผมและก็ถ้าเรามาดูตรงนี้นะครับเขาเนี่ยจะเปิดเป็นตัวเกมนะครับณปัจจุบันเนี่ยเขาเปิดให้เราสามารถเข้าไปเล่นได้แล้วนะในตัวของตัวเกมนะครับ etuktuk นะตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปดูเล่นได้ทั้ง iOS และก็ Android นะครับถ้าเรากดเข้าไป iOS เนี่ยมันก็จะพุ่งเข้าไปหน้านี้เลยนะครับชื่อตัวเกมเนี่ยมีชื่อว่าตุกตุกแคซี่แท็กซี่นะครับผมตรงนี้นะ ก็จะมีแบบนี้นะครับถ้าเป็น Google Play นะครับถ้าเรากดเข้ามาตรงนี้นะก็จะมีหน้านี้เลยนะครับเราก็สามารถเข้าไปติดตั้งในมือถือของเราได้เลยเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปลองดูนะครับไป test ดูก่อนว่าตัวเกมเนี่ยเป็นอย่างไรได้บ้างนะครับถ้าเราเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับผมจะบอกวิธีซื้อเหรียญก็คือให้เราเชื่อมต่อ wallet นะครับ เข้ากับระบบ Pre-sale จากนั้นเราก็สามารถซื้อโทเค็นของตุ๊กได้นั่นเองนะครับผมแล้วก็รับโทเค็นพอเรารับโทเค็นมาเนี่ยเราก็สามารถนำไป staking ก่อนก็ได้นะครับผมก็จะมีจำนวน staking ของเราเนาะก่อนที่เหรียญจะขึ้น list นะครับกระดานเทรดเนาะตอนเกมเปิดจริงนะครับผมพอเราเชื่อมต่อเสร็จปุ๊บเราก็ซื้อตุ๊กนะครับทีนี้ไม่พูดมากนะครับเรามาดูในส่วนของการที่เราจะรับจากตัวเกมเนี่ยเราจะรับจากยังไงนะครับในโทเค็นของตุ๊กเอาละครับโทเค็นตุ๊กเนี่ยจะปลดล็อกสิทธิพิเศษนะครับในระบบของตัวเกม ก็คือเราจะสามารถนำเหรียญตุ๊กเนี่ยไปอัปเกรดและก็ปรับแต่งนะครับของ e ตุกตุกของเราได้นั่นเองนะครับผมและก็เมื่อเข้าเมืองและก็กิจกรรมใหม่ๆต่างๆนะครับเราก็จะสามารถได้รับรางวัลในกิจกรรมของตัวเกมนะครับถ้าเกมขึ้น list กระดานเทรดแล้วก็เปิดเกมจริงให้กับเรานะครับเราก็สามารถรับรางวัลนะครับเพลิดเพลินไปกับคอนเทนต์ใหม่ๆพิเศษของตัวเกมเข้าร่วมชุมชน community ด้วยนะครับเพื่อที่จะรับข่าวสารและก็รับของรางวัลต่างๆ หรือมีกิจกรรมต่างๆ ให้เราร่วมสนุกนะครับโทเค็นตุ๊กเนี่ยเป็นทรัพย์สินนะครับในการเติบโตอันนี้ไม่สำคัญเท่าไหร่นะครับผมทีนี้เรามาดู roadmap นะครับ roadmap เนี่ยเริ่มแรกเลยนะครับไอช่องแรกเนี่ยวงกลมแรกนะครับก็คือในตัวของการขาย Presale นั่นเองครับ e ตุกๆตรงนี้นะครับแล้วก็จะมอบสิทธิพิเศษโทเค็นนะครับให้กับเราแล้วก็ไป staking นะครับแล้วก็จะมีแคมเปญต่างๆในโซเชียลมีเดียนะครับเราก็ค่อยไปติดตามนะครับโซเชียลมีเดียเดี๋ยวเราผมพาเพื่อไปดูนะครับก็จะมีอยู่ 3 หลักนะครับ1ก็คือ Discord นะครับเราสามารถเข้าไปดู Discord ของ e ตุกๆได้นะครับตอนนี้ก็มีอยู่ 7,609 คนนะครับมีคนออนไลน์อยู่118 คนนะครับพอเราเข้ามานะครับผมเขาก็จะให้เราเนี่ยยืนยันตัวตนนะครับโดยการกด Verify ตรงนี้ทุกคนจากนั้นนะครับกด continue นะcontinue ไปครับเพื่อยืนยันว่าเราไม่ใช่บอทเขาก็บอกว่านี้รูปอะไรเราก็คลิกไปนะครับผมนี่เรียบร้อยก็จะมีโอ้โห ถือว่างานใหญ่นะทำดีอยู่นะครับทำดีอยู่ Discord นะก็มีอะไรจัดสรรจัดส่วนดีนะครับผมแล้วก็มีในส่วนของตรงนี้ด้วยนะครับมีข่าวสารบอกว่าเอ้ยโทเค็นเนี่ยกำลังจะมานะในอีกเร็วๆนี้นะครับผมนี่ตรงนี้นะครับก็จะมีข่าวสารต่างๆแล้วก็มีกิจกรรมด้วยนะครับอะไรเนี่ย 100,000K โอ้โหมีให้เราเข้าร่วมด้วยนะครับก็อย่าลืมมาติดตามตรงนี้นะเพื่อที่จะล่าเหรียญก่อนก็ได้นะครับผมในส่วนตุกๆเนาะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวต่างชาตินะครับผมชาวต่างชาตินะตรงนี้นะครับค่อนข้างเยอะพอสมควรซึ่งตัวเกมเนี่ยเขาก็บอกว่านะครับ เขาก็บอกว่านะจะ run ในประเทศแรกเนี่ยก็คือศรีลังกานะครับจะ run ให้กับศรีลังกาก่อนนะทุกคนนะซึ่ง map ในเมืองของเกมเนี่ยเป็นเมืองของศรีลังกานะครับผมเอาล่ะแล้วก็ ตัวต่อมาครับก็จะเป็น Twitter นะครับTwitter นะใครที่ยังไม่มี Twitter ก็เข้าไปติดตามดูได้นะครับถ้าเราอยากจะดูตรงนี้นะครับ ก็จะมีข่าวสารต่างๆนะในตัวเกมอะไรต่างๆนะครับ roadmap เนี่ยชัดเจนอยู่นะครับ ถือว่าชัดเจนอยู่เกมนี้น่าสนใจอยู่น่าสนใจอยู่ เราก็ติดตามนะครับในส่วนของเรื่องของ Presale กันไปก่อนนะ แล้วก็มี Telegram กลุ่มนะครับ ถ้าเราอยากจะเข้า Telegram เดี๋ยวเราเข้าร่วมกันไปเลย เราอยากจะสำรวจนะครับว่าTelegram ของกลุ่มนี้ เขาคุยอะไรกันบ้างนะครับ โอ้โห นี่ไง เขาก็คุยกันเรื่องของเหรียญนะครับ มี partner นะครับ ส่วนใหญ่ก็ไม่มีไทยนะทุกคน ไทยยังไม่ค่อยที่จะทำการตลาดเท่าไหร่นะครับอ่ะผมก็ทำคลิปนี้เพื่อนๆก็เข้าไปดูได้นะครับ ก่อนที่จะตัดสินใจอะไรต่างๆ ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆนะครับผม ความเสี่ยงต่างๆ รับกันเองนะครับ ผมนี่เอามา present ให้กับเพื่อนดูเฉยๆนะครับว่าตัวนี้เนี่ยเป็นช่วงในการซื้อขายเหรียญ presale นะครับก่อนเกมจะเปิดจริง เอาล่ะ ทีนี้นะครับช่องที่2เนี่ยก็จะเป็นการเปิดตัวของ etuktuk นะครับอย่างเป็นทางการ และก็บนกระดานเทรดมีสามารถแลกเปลี่ยนเหรียญนะครับได้นะครับในการขายโทเค็นร่วมมือนะครับกับผู้เล่นนะครับสร้างอะไรต่างๆ นานานะครับเข้ามาใน block chain แล้วก็ตัวเกมนั่นเองนะครับผมและต่อนนั้นนะก็จะเป็นในส่วนของวงกลมที่3นะครับก็จะมีการพัฒนากลไกต่างๆนะครับก็จะรับจาก community มานะครับแล้วก็มาพัฒนาปรับปรุงในส่วนของแอปพลิเคชันหรือเกมนะครับผมและจากนั้นนะครับช่องที่4เนี่ยก็จะเป็นการเปิดตัวแบบเต็มที่เต็มรูปแบบเลยนะครับก็ง่ายๆแหละ ช่วงนี้เนี่ยก็จะเป็นช่วงช่องที่2เนี่ยก็จะเป็นแบบคล้ายๆแบบ beta test ออกมาให้กับเรานะครับผมก็จะเปิดจริงแล้วก็เอาคำติชมนะครับมา ปรับปรุงเกมนะครับปรับปรุงเกมแล้วก็จะไปเปิดตัวแบบ full นะครับตัวเกมจริงนะตรงนี้เอาละทีนี้นะครับผมถ้าเราอยากจะดาวน์โหลดนะครับให้เราไปเข้าในโปรแกรมจำลองก็ได้แล้วแต่เรานะครับเราก็ไปดาวน์โหลดตุกตุกแคซี่แท็กซี่ตรงนี้เข้ามานะครับและจากนั้นดาวน์โหลดนะแล้วก็ถ้าเราเล่นในมือถือนะครับก็จะประมาณนี้นะเดี๋ยวผมเล่นให้เพื่อนๆดูนะครับว่าตัวเกมเนี่ยประมาณไหน ตัวเกมก็จะมีแบบประมาณนี้นะครับ location เนี่ยเขาก็บอกว่าศรีลังกานะครับก็จะเปิดอยู่ที่ศรีลังกาก่อนกดสตาร์ทนะครับนี่ก็จะเป็นอีตุกตุกแบบนี้เลยทุกคน เหมือนกับให้เราวิ่งไปแล้วก็ไปรับคนหรือเปล่านะครับนี่นะรับคนรับคนรับคน จุ๊บจุ๊บจุ๊บมีเบรกนะครับมีไปข้างหน้า มีผู้โดยสารขึ้นมานะครับ แล้วก็ไปส่งนะครับผมตามลูกศรเลย เดี๋ยวผมส่งตามลูกศรก็มีจะเก็บenergy นะครับในระยะทางด้วยนะ มีขวดสีฟ้านะครับขวดสีฟ้าเป็น energy นะครับ energy สายฟ้าตรงนี้นะเวลาเราขับไปแบบคล้ายๆน้ำมันนะครับผมคล้ายน้ำมันเลยอ่ะเก็บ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 ทุก object เฮ้ยหลงทางเปล่าเนี่ยโอ้โห ผมตุกๆมือใหม่ครับผมอาจจะหลงทางนิดนึงป่ะ let's go อ๋อนี่จะเป็นจุดเขียวๆนะครับให้เราส่งนะปึ๊บอ่ะโอเคอุ้ยเบรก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 โอ้ ที่ไปจังหวัดเลยเนี่ย โอเคเรียบร้อย จากนั้นก็ยังไงต่อ ก็เก็บเป็นตัวเงินนะครับนี่นะตรงนี้นะก็จะเป็นตัวเหรียญนะครับค่ารับส่ง ลูกค้านะครับผม โอเคก็จะประมาณนี้นะตอนนี้เนี่ยถามว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับยังไม่มีนะยังไม่มีกิจกรรมอะไรเลยเพราะว่าเกมเนี่ยเปิดให้เราแบบว่ามา test ก่อนได้นะครับว่าตัวเกมจะประมาณนี้นะให้ผมเดานะครับให้ผมเดานะเอาจริงๆผมว่าตัวเกมเนี่ยจะประมาณแบบ เป็นเกมกิจกรรมต่างๆนะครับให้เรารับส่งตามเวลาหรือว่ามีคอนเทนต์ต่างๆที่จะเพิ่มเข้ามาให้เราแบบล่าเหรียญนะครับผม แต่ถ้าส่งอย่างนี้เนี่ย ถ้าเอาจริงๆมันก็ไม่มีอะไรใช่ไหมครับแค่ส่งลูกค้าเฉยแต่ว่าผมมองว่าเขาน่าจะยัดอะไรต่างๆเข้ามานะครับเพื่อที่จะเป็นคอนเทนต์ให้เราเนี่ยล่าเหรียญโทเค็นกันนะครับ ก็จะมีระบบเบอร์ในการพัฒนารถด้วยใช่ไหมอย่างที่เขาเขียนบอกใน white paper นะครับก็จะแบบว่า เอาเหรียญโทเค็นเนี่ยมาบิวรถนะครับในการแบบว่าทำให้รถเนี่ยอาจจะเร็วขึ้นหรือรถเนี่ยบังคับง่ายขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะ สำหรับตัวเหรียญนะครับก็จะมีกิจกรรมอาจจะมีกิจกรรมให้เรานะครับแข่งขันหรือหนีตำรวจเหมือน GTA อะไรแบบนี้ก็ได้นะครับมีความเป็นไปได้หมดนะ สำหรับตัวเกมนะครับโอเคก็จะประมาณนี้นะผมขอเทสให้เพื่อนๆดูนะครับ สำหรับตัวเกมใครชอบหรือไงถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์นะครับต่อเพื่อนๆนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับกับ etuktuk นั่นเอง